จิตล่าสุดงานเข้าหนักไม่มีคนซื้อคอร์สพนักงานลาออกจากกรณีที่น้องไนท์และครอบครัวได้ออกมาไลฟ์สดฟาดรายการดังอย่างโหนกระแสและยังฝากไปถึงหนุ่มกรรชัยด้วยโดยมีการท้าให้มาเจอกันตัวต่อตัวซึ่งถึงแม้หนุ่มกรรชัยจะไม่ได้ออกมาโต้ตอบอะไรเพราะเห็นว่าน้องไนท์ยังเป็นเด็กแต่ทางด้านแพรรี่ไพวันนั้นไม่อยู่เฉยขอออกมาพูดแทนหนุ่มกรรชัยโดยแพรรี่ก็กล่าวประมาณว่าพ่อและแม่ที่ต้องสั่งสอนลูกให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ที่พี่หนุ่มไม่ออกมาตอบโต้เพราะเด็กไม่มีประสีประสาไม่ใช่สอนอะไรผิดๆซึ่งต่อมาดูท่าว่าจะไม่จบเพราะน้องไนท์ได้ออกมาไลฟ์อีกรอบและกล่าวว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ที่ไม่รู้ว่าเพศตัวเองไม่สามารถไปบวชได้แต่ทำไมคุณไปบวชทั้งที่ยังไม่รู้เพศตัวเองแล้วคุณมาดึงเราไปเกี่ยวข้องก่อนนะคุณดึงเราไปด่าเปลี่ยนชื่อรายการโหนกระแส เป็นเอาคนมาด่าดีกว่าแล้วก็บอกว่าเอ็นดูเด็กเอ็นดูอะไรด่าซะขนาดนั้นแถมยังไม่รู้เพศตัวเองด้วยว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายล่าสุดวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเพจอีซอขยี้ข่าวได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกันและได้มาแชร์ในตอนนี้ แอดมินเพจเทวานิรมิตหรือเพจของน้องไนท์เชื่อมจิตนั้นเพิ่งลาออกไป เพราะไม่มีคนมาซื้อคอร์สโดยอีซอนั้นระบุข้อความว่าแอดมินเพจเทวานิรมิตสองคนที่เพิ่งลาออกเมื่อสิ้นเดือนแชร์ยับสรุปอยากออกโหนกระแสมากเพราะไม่มีคนไปเข้าคอร์สเชื่อมจิต